มีลูกมากจะยากจนคำนี้คงใช้ไม่ได้สำหรับยุคนี้นะคะ หลายคนอาจจะบอกว่ามีลูกแค่คนเดียวก็ยากจนแล้วค่ะ ไม่ต้องมีลูกมากนะคะ งานวิจัยก็บอกด้วยค่ะคุณผู้ชมว่าปัจจุบันนี้ผู้หญิงคนหนึ่งจะมีรายได้ลดลงทันทีเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังการคลอดลูก เพราะว่าต้องมีค่าเลี้ยงดูค่าเสียโอกาสต่างๆ อันนี้เนี่ยยังไม่นับรวมการเลี้ยงดูเด็กในช่วงแรกเกิดไปจนถึง หก ขวบนะคะ ที่ต้องมีคุณภาพ ถ้าจะเลี้ยงเด็กคนหนึ่งให้มีคุณภาพเนี่ยย้ำคำว่าคุณภาพนะคะ ก็จะต้องใช้เงินมากถึง หนึ่งจุดสอง ล้านบาทต่อคนโอ้โห เงินมันก็ใช้เยอะพอสมควรนะคะ แล้วถ้าเราลองไปดูนโยบายที่เกี่ยวข้องหรือว่ามา support เรื่องนี้เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินอุดหนุนเด็กเล็ก หกพัน บาทต่อเดือน รวมถึงศูนย์พัฒนาโอ้หกร้อย บาทต่อเดือนค่ะขออภัย รวมถึงศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่ขีดเส้นรับตั้งแต่ สอง ขวบขึ้นไป ทั้งสองส่วนนี้ก็ถือว่ามีความสำคัญมากนะคะ โดยเฉพาะกับครอบครัวที่มีรายได้ค่อนข้างน้อย หรือปัจจุบันเนี่ยก็กลายเป็นครอบครัวเดี่ยวกันมากขึ้น ไม่ได้มีปู่ย่าตายายมาช่วยคอยเลี้ยงหลานค่ะ แม้ว่าจะสำคัญแต่ที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับว่ามันมีอุปสรรคติดขัดค่อนข้างเยอะนะคะ
พอตั้งท้องน้องกลับไปคลอดกลับมาระบบมันมันปิดอะค่ะไม่ให้พี่วิ่งตอนนั้นไม่รู้จะทำอะไรเลยเพราะว่าพ่อเขาก็หาเงินคนเดียวมันค่าใช้จ่ายมันไม่พอเพราะว่าเราอยู่ในกรุงเทพเนาะ ไหนจะค่านู่นนี่นั่นหลายอย่าง ก็เลยคิดกันว่าต้องหาแบบหาที่ที่จะรับน้องแต่เราก็รู้ว่าในส่วนมากรัฐบาลมันจะสองขวบกว่าถึงสามใช่ไหมคะเขาจะรับเด็กอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็หาไปเรื่อยๆอะค่ะแล้วทีนี้พอพอดีเจอเพื่อนที่รู้จักที่ตึกอะค่ะเขาแนะนำมาก็เลยได้มาเจอตรงนี้ก็เลย ฝากน้องประมาณ เจ็ดแปด เดือนมาค่ะก็พาน้องมาแล้วก็ได้ทำงานช่วยกันสวัสดีครับยังสวัสดีครับนั่นแหละเดี๋ยวไปเล่น สวัสดีครับ พี่กินข้าว พี่กินข้าว อย่างที่นี่วันละสามสิบมันได้เยอะอยู่นะลดราคาได้เยอะแล้วก็ข้าวฟรี ครูก็บอกว่าถ้ามีนมหรืออะไรถ้าเอามาได้ก็เอามาถ้าเอามาไม่ได้ที่นี่ก็มีให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าอยากแบบรัฐบาลอยากให้ประชาชนมีลูกมีเด็กมากขึ้นอยากให้มีที่รับเลี้ยงแบบแล้วก็สวัสดิการเด็กๆทุกวันนี้ค่าใช้จ่ายเด็กๆแต่ละคนไม่น้อยเลยนะคะถ้าแบบเป็นศูนย์เด็กเล็กเล็กเล็กไม่ใช่ไม่ใช่สองขวบหรือเนสเซอรี่นะคะแบบถ้าแบบเนี้ยอยากให้มีเยอะๆพ่อแม่ส่วนมากเขาที่เขามาทำงานเขาก็หาเช้ากินค่ำอะค่ะเขาไม่ได้มีเงินถ้าถ้าเกิดเขามีเงินเขาก็คงไม่ไม่มาฝากแบบนี้อะไรเงี้ยคนรวยๆเขาก็มีแม่บ้านมีอะไรเลี้ยงลูกเขาให้ แต่แต่สำหรับพวกหาเช้ากินค่ำแบบแม่เนี่ย ไม่ไหว
ครั้งแรกน่ะยากต้องติดตามอยู่เรื่อยๆ ไม่ใช่ว่าลงเลยเราจะได้เลยเราต้องไปสอบถามเขาว่าเออทำไมยังไม่ได้มันติดขัดอะไรเราต้องติดประสานติดต่อประสานงานด้วยตัวเราเองเจ้าหน้าที่ไม่ได้ไม่ได้พาดพิงถึงเขาว่าเขาไม่ดีนะแต่เขาอาจจะคนเยอะไปหน่อย คือเขาว่าเขาลงทะเบียนให้เราแล้วแต่พอเรามามาเช็คสิทธิ์แล้วมันไม่เข้าก็มี
ถ้ามันจะดีกว่าไหมถ้าสมมติว่าไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนแต่ว่าเด็กทุกคนเกิดมาแล้วได้รับสิทธิ์หกร้อยเลย
โอ้ยเยี่ยมมากเลย ก็คือว่าเราเด็กเด็กทุกคนเขาก็มีสิทธิ์ของเขานะความคิดของพี่อะ ความคิดพื้นฐานอะเราก็ว่า ลูกเราเกิดมาแล้วก็เป็นคนไทยอะคนไทยคนหนึ่งเกิดมาทำไมต้องมาไปลงทะเบียนแล้วไปติดต่อทั้งที่ในเมื่อเราเราเกิดมาเขาก็ให้เราไปแจ้งเกิดอยู่แล้วอะ ขึ้นมาในทะเบียนราษฎร์แล้วทำไมเขาไม่ตรวจสอบเอาตัวนั้นไปเลยแล้วก็โอนโอนให้ไปเลย แม่ทุกคนคลอดลูกออกมาผู้หญิงคนที่เรามีรายได้น้อยอ่ะเขาก็ไม่สามารถทำงานอะไรได้เลยก็ต้องเลี้ยงลูกงานก็ทำไม่ได้ไอ้รายได้หลักมาจากพ่อเขาเท่านั้นอาชีพเราก็คือรับจ้างทั่วไปก็หาแบบเนี้ย มันก็ต้องมีความสำคัญอย่างมากอย่างน้อยก็ช่วยต่อชีวิตของเขาไปได้
เสียงสะท้อนที่คุณผู้ชมได้ยินไปแล้วเนี่ยแหมมันดูสวนทางกับสิ่งที่รัฐบาลพยายามจะบอกว่ามีลูกเยอะเถอะนะคะจะได้ช่วยชาติให้คุณรุ่งโรจน์จะช่วยชาติไหวไหมในเมื่อเงินในกระเป๋าสวัสดิการต่างๆเนี่ยแทบจะไม่เพียงพอสำหรับคุณแม่เลยนะคะ
ครับถ้านับจากมติครม.ในปี ห้าแปด นะครับก็จะเห็นว่ามีการเริ่มต้นนะครับให้เรื่องของเงินอุดหนุนเด็กเล็กตั้งแต่ ศูนย์ถึงหก ขวบเนี่ยเป็นจำนวนเงิน สี่ร้อย บาทนะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังก้าวหน้าจะเข้าสู่หนึ่งทศวรรษนะครับก็ปัจจุบันอยู่ที่คนละ
ค่ะ อืม
หกร้อย บาทต่อเดือนนะครับแต่ว่าหลายฝ่ายก็ตั้งคำถามนะครับว่าเงินจำนวนนี้น่ะจะสามารถที่จะจูงใจให้คนอยากมีลูกได้หรือไม่เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยหลายคนบอกว่าหกร้อยบาทมันค่อนข้างสวนทางกับสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันนะครับโดยเฉพาะในอนาคตที่เรากำลังบอกว่าอยากจะให้มีเด็กที่โตไปแล้วก็มีคุณภาพเกิดขึ้นด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
นี่จึงเป็นที่มาของเวที Policy Forum ครั้งที่ สี่ นะครับที่ไทย พี บี เอส จัดขึ้นร่วมกับภาคีเครือข่ายที่มีการผลักดันเรื่องของนโยบายสวัสดิการเด็กเล็กทั่วหน้าไปเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ทำให้เห็นว่าข้อเสนอต่างๆเหล่านี้นะครับบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า รัฐไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงการลงทุนในเด็กเล็กโดยเฉพาะในช่วงวัยทอง ศูนย์ถึงหก ปีได้อีกต่อไปนะครับซึ่งก็มีข้อเสนอนะครับไปถึงนายกเศรษฐาทวีสินเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยประมาณ สี่ ข้อด้วยกันลองไปดูกันนะครับว่าข้อเสนอในเวทีที่เกิดขึ้นนั้นมีเรื่องอะไรบ้างนะครับ ข้อเสนอแรกนะครับเป็นให้มีเงินอุดหนุนเด็กเล็กแบบถ้วนหน้านะครับก็คือตั้งแต่ตั้งครรภ์จนถึง หก ปีเนี่ยอยู่ที่ สามพัน บาทต่อคนต่อเดือนนะครับเพื่อที่จะทำให้แต่ละคนนั้นสามารถที่จะเลี้ยงดูลูกได้ต่อมาก็คือการขอให้มีมติคณะรัฐมนตรีเนี่ยขยายสิทธิ์ลาคลอดเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะครับเพิ่มระยะเวลาให้พ่อและแม่ได้เลี้ยงดูลูกอย่างใกล้ชิดและเชื่อมต่อไปยังศูนย์พัฒนาเด็กเล็กให้รับเด็กตั้งแต่หก หก เดือนนะครับข้อที่สามก็คือขอให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตั้งศูนย์พัฒนาเด็กเล็กให้มีจำนวนมากพอกระจายตัวใกล้บ้านใกล้ที่ทำงานรับเด็กเล็กตั้งแต่หกเดือนโดยให้มีรูปแบบที่หลากหลายให้ยืดหยุ่นเวลาเปิดปิดสอดคล้องกับบริบทพื้นที่และวิถีชีวิตการทำงานของพ่อแม่หรือว่าผู้ปกครองนะครับข้อสี่ขอให้รัฐบาลและหน่วยงานจัดตั้งศูนย์พัฒนาเด็กเล็กให้การสนับสนุนงบประมาณและบุคลากรโดยเฉพาะศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโดยชุมชนและเอกชนที่ยังไม่สามารถขึ้นทะเบียนจัดตั้งให้สามารถดำเนินการได้ตามมาตรฐานนะครับและข้อสุดท้ายก็คือการสนับสนุนให้มีนโยบายในการที่จะกระจายอำนาจนะครับเพื่อที่จะทำให้ศูนย์เด็กเล็กที่ตอนนี้มีหลายแห่งเลยนะครับที่อยู่นอกระบบนั้นแล้วก็มีศักยภาพในการที่จะดูแลเด็กๆเนี่ยแบบยืดหยุ่นได้เนี่ยให้สามารถที่จะแต่ละจังหวัดสามารถบริหารจัดการได้เองซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อเสนอนะครับที่เสนอไปถึงนายกเศรษฐาทวีสินนะครับซึ่งบรรยากาศในวันงานวันนั้นมีคุณหมอนะครับนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็มารับมอบเป็นตัวแทนนะครับไปถึงนายกเศรษฐานั่นเองนะครับโดยในช่วงหนึ่งนะครับก็เนี่ยครับบรรยากาศบนเวทีค่อนข้างน่ารักแล้วก็อบอุ่นนะครับมีการรับมอบหนังสือมือเนี่ยก็กอดเด็กๆไปนะครับแต่ว่าอยากให้ดูท่าทีของคุณหมอชลน่านสักครั้งหนึ่งนะครับว่าข้อเสนอต่างๆที่บอกว่าขอให้สวัสดิการเด็กเล็ก สามพัน ถ้วนหน้าเนี่ยในมุมมองของคุณหมอนั้นคุณหมอพูดว่าอะไรบ้างลองไปฟังกันครับ
ผมอาจจะต้องใช้คำพูดนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเวลารัฐบาลพูดอะไรออกไปเนี่ยคำว่าถ้วนหน้าเนี่ยมันมีคำด่ากลับมาเยอะ แจกทำไมคนรวย เขามีเป็น ร้อยล้านพันล้านให้ทำไม ความคิดหลากหลายมากเพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องอยู่มุนติความรอบคอบถ้าเป็นสิทธิทุกคนต้องได้ ถ้าเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญนะครับทุกคนต้องได้ไม่มี ชั้นวรรณะไม่มีเหลื่อมล้ำคุณจะพันล้านคุณก็มีสิทธิเท่ากับผมผมไม่มีสักบาทผมก็มีสิทธิเท่าคุณนี่คือศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์แต่ถ้าไม่ใช่สิทธิ คนที่มีสิทธิ์ได้ นั่นคือการให้จากเชิงนโยบายของรัฐบาล ต้องแยกกันนะครับอย่างเด็กทุกคนมีสิทธิที่จะได้รับสวัสดิการที่ดีนี่คือสิทธิ ต้องได้ครับไม่มียากดีมีจนต้องได้ ถึงคุณไม่เอาคุณก็ไปให้คนอื่น แต่คุณมีสิทธิ์ที่จะได้เหมือนผม อันนี้เป็นสิทธิอันนี้เราจะพยายาม ดูในมุมของความที่เป็นสิทธิให้นะครับ
เหมือนว่าจะรับนะครับแต่ว่าอีกใจก็ขอเอาไปคิดดูก่อนว่าเงินอุดหนุนเด็กเล็กนั้นควรจะเป็นสิทธิที่ทุกคนได้เท่าเทียมกันหรือว่าเป็นสวัสดิการที่รัฐจัดให้กันแน่นะครับ แต่เพื่อให้ความเป็นธรรมนะครับมากันที่ตัวแทนของพรรคเพื่อไทยแกนนำจัดตั้งรัฐบาลกันบ้างนะครับหลังการเลือกตั้งนี่เครือข่ายก็เอาหนังสือไปมอบให้ถึงที่พรรคมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับรอบนี้ทันตแพทย์หญิงศรียาดาปาริมาพันธ์รองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยก็มาชี้แจงนโยบายด้วยตัวเองครับบอกว่าพรรคนั้นมองเห็นมิติเศรษฐกิจและสังคมไปด้วยกันโดยจะฉีดยาพุ่งเป้าไปที่ครัวเรือนและเมื่อครัวเรือนครอบครัวนั้นเข้มแข็งสิ่งหลายอย่างที่เป็นปัญหาอยู่ก็จะลดน้อยลงมีอะไรบ้างลองมาดูกันนะครับ นโยบายแรกนะครับก็คือหนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์นะครับอันนี้คุณหมอบอกว่าจะชัดเจนมากขึ้นเนี่ยในช่วง ต้นปีของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือว่าคือปีหน้านะครับว่าจะมีการลงทะเบียนกันอย่างไรก็เชื่อว่าเออย่างน้อยก็น่าจะกระตุ้นครัวเรือนนั้นให้มีรายได้อย่างน้อยเดือนละไม่ต่ำกว่า
ค่ะ อืม
สองหมื่น บาทนะครับตามมาด้วยการปรับค่าแรงขั้นต่ำหกร้อย บาทต่อวันภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับเช่นเดียวกับการปรับฐานเงินเดือนจบปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน บาทภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เช่นเดียวกันนะครับหลายคนรวมถึงคุณบุษรินอาจจะตั้งคำถามว่าเอ๊ะตรงนี้มันไปเกี่ยวข้องกับเด็กเล็กยังไงนะฮะเรื่องซอฟต์พาวเวอร์อีกแล้วนะอย่างที่บอก <laughs> รวมถึงเรื่องค่าแรงขั้นต่ำกัน
ซอฟต์พาวเวอร์เกี่ยวกับทุกเรื่องเลยนะคะ
ทุกเรื่องเลยนะฮะเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนะครับลองไปฟังคำอธิบายจากคุณหมอกันดูครับ
นะคะคือการลงทุนกับเด็กเล็กเนี่ยไม่ได้แปลว่าเงินต้องใส่กระเป๋า แต่มันเป็นการลงทุน infrastructure มันมีสองแบบนะคะฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์ก็เราบอกได้อย่างเดียวว่าคือเรายังมีความมุ่งมั่น แล้วก็ใจเนี่ย อาจจะมากกว่าที่ ทางทางท่านพิธีกรคิดไว้ก็ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ว่าขณะนี้เราจะต้องทำให้ประเทศฟื้นไปด้วยพร้อมๆกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
กับการที่จะขับเคลื่อนเรื่องนี้ แต่ว่าดิฉันเชื่อว่าอย่างหกร้อยบาทเนี่ยเดี๋ยวก็จะขออนุญาตไปผลักดันต่อในพรรคนะคะ กับทางสสในพรรคแล้วก็ทางเอาไปนำเรียนท่านหัวหน้าพรรคเพื่อที่จะให้อย่างน้อยหกร้อยบาททั่วหน้านะคะ
คุณหมอบอกนะครับว่าถ้าจะให้สวัสดิการเด็กเล็กเป็นแบบถ้วนหน้าก็อาจจะต้องรอระยะเวลาอีกสักนิดนึงกระตุ้นให้เศรษฐกิจไทยนั้นดีก่อนคนนั้นมีกำลังมากพอที่จะจ่ายอัตราภาษีเข้าประเทศมากขึ้นนะครับอนาคตก็เป็นไปได้นะฮะที่อาจจะนำในเรื่องของสวัสดิการเด็กเล็กทั่วหน้าไปจนถึงเพดาน สามพัน บาทให้เกิดขึ้นได้จริงนะฮะ
หลายคนก็จะมีคำถามนะคะว่าแล้วถ้าจะไปเหมือนมีลูกเองอ่ะพ่อแม่อาจจะต้องรับภาระเลี้ยงดูเองหรือเปล่าทำไมต้องมีรัฐเข้ามาช่วยด้วยล่ะแต่ keyword สำคัญคือ ศูนย์ถึงหก ปีค่ะคุณรุ่งโรจน์มันเป็นช่วงเวลา โอกาสทองของเด็กๆหลายๆคนนะคะ เพราะมันต้องใช้เงินเยอะแหละ อาจจะต้องใช้ต้นทุนเยอะ จะเป็นคำตอบหรือเปล่าว่าจริงๆแล้วรัฐก็อาจจะต้องช่วยเหลือเรื่องนี้ด้วยโดยเฉพาะสวัสดิการเด็กเล็กทั่วหน้านะคะ
ใช่แล้วครับ ถ้าเกิดเรามาดูตัวเลขของยูนิเซฟที่ขีดเส้นในเรื่องของการลงทุนเอาไว้นะครับคุณผู้ชมก็จะเห็นเลยนะครับว่าอัตราการลงทุนเนี่ยถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อ จี ดี พี นะครับของไทยนี่นะครับจะอยู่รั้งท้ายหน่อยนะครับแต่ว่าจริงๆอาจจะมีประเทศอื่นนะครับแต่นี่เป็นการเก็บตัวอย่างมาเนี่ยจะพบว่าไทยเนี่ยลงทุนยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งของ
อือหือ ค่ะ น้อยมาก
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะที่องค์การยูนิเซฟแนะนำนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่หลายๆคนก็มองเหมือนกันว่าเรานั้นมีการลงทุนกับเด็กเล็กนั้นน้อยลงหรือเปล่านะครับขณะที่เด็กเล็กของบ้านเราส่วนใหญ่นะครับถ้ามาดูอีกกราฟิกหนึ่งจะเห็นเลยนะฮะคุณบุษรินทร์ว่า
ค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในครัวเรือนที่มีรายได้ยากจนนะครับแล้วก็ ยังไม่สามารถที่จะใช้จ่ายต่อเด็กเนี่ยมีกำลังมากพอในการเลี้ยงดูเนี่ยเงินเดือนหกร้อยบาทต่อเดือนที่รัฐจ่ายให้เนี่ยไม่เพียงพอกับต้นทุนในการเลี้ยงดูลูกเฉลี่ย สองพันห้าร้อย บาทต่อเดือนนะครับอีกทั้งการพิสูจน์ความยากจนเนี่ยก็ทำให้มีเด็กใต้เส้นความยากจนเนี่ยถึง สี่แสนสามหมื่น กว่าคนเนี่ยหรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตกหล่นเข้าไม่ถึงเงินในส่วนนี้นะครับและถ้าถามว่าทำไมรัฐจะต้องลงมาลงทุนกับเด็กในกลุ่มนี้พ่อแม่หายไปไหนศูนย์วิจัยนโยบายสาธารณะหรือว่าวันโอวันผับนะครับก็อธิบายว่านี่ถือเป็นการร่วมลงทุนนะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะให้ประเทศนั้นมีแรงงานที่มีคุณภาพไม่ฉุดสังคมสูงวัยไม่ให้กลายเป็นเตี้ยอุ้มค่อมการให้เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดและพัฒนาศูนย์เด็กเล็กให้ตอบโจทย์นะครับจะได้ไม่เป็นงบประมาณภาระอย่างที่คิดซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อแนะนำจากวันโอวันผับเลยครับ
เรื่องผู้ปกครองไม่ต้องมีส่วนร่วมก่อนเนี่ยอันนี้ไม่มีทางเป็นไปได้จริงถูกไหมครับเพราะว่าอย่างไรซะเด็กก็อยู่กับผู้ปกครองนะครับแล้วก็เงินที่รัฐสามารถจะให้ได้ในสวัสดิการต่างๆเนี่ยยังไงก็ครอบคลุมไม่ได้ครบทุกมิติอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของการร่วมกันลงทุนระหว่างรัฐกับ ทางครอบครัวที่ผ่านมาปกติเรามักจะพึ่งพาครอบครัวรวมไปถึงเครือญาติเยอะด้วยใช่ไหมเพราะว่า พ่อแม่เนี่ยมักจะดูแลได้ไม่เต็มที่ก็จะต้องไปพึ่งปู่ย่าตายายหรือว่าพึ่งเครือญาติคนอื่นๆนะครับในการช่วยช่วยเหลือดูแลเลี้ยงดูเด็กนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย ครอบครัวคนไทยเนี่ยก็มีลักษณะที่เป็นครอบครัวเดี่ยวมากยิ่งขึ้นหรือว่าเป็นครอบครัวข้ามรุ่นมากยิ่งขึ้นตรงนี้เนี่ยก็ทำให้ความเปราะบางมันมีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ด้วยด้วยเทรนด์ทางสังคมแบบนี้เนี่ยรัฐควรจะต้องมีบทบาทมากยิ่งขึ้นข้อเสนอที่ทางอย่างเช่นยูนิเซฟเขาเรียกร้องเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับในการเลี้ยงดูเด็กเล็กนะครับซึ่งก็สำหรับประเทศไทยก็อาจจะประมาณแสนกว่าล้านนะครับแสนกว่าล้านนี้เนี่ยยังไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณภาครัฐดีด้วยซ้ำและถ้าเป็นกลุ่มเด็กที่เราลงทุนไปแล้วได้ผลตอบแทนกลับมาดีที่สุดเนี่ย การลงทุนตรงนี้เนี่ยจริงๆก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่านะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดเรามองต่อไปในอนาคตเขาจะเป็นเดอะแบกของสังคมไทยในสังคมสูงวัยระดับสุดยอดตรงนี้เนี่ยนะครับกำลังแรงงานหนึ่งคนอาจจะต้องดูแลผู้สูงอายุดูแลเด็กเนี่ยรวมๆกันอาจจะหนึ่งคนดูแล คนอื่นๆครึ่งคนนะครับต่อไปอาจจะ อัตราส่วนตรงนี้อาจจะกลายเป็นหนึ่งต่อหนึ่งด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทำงานหนึ่งคนเลี้ยงดูสองคนเนี่ยชีวิตมันก็มันก็จะเหนื่อยขึ้นกว่าทุกวันนี้อีกเยอะมากนะครับ
ไม่ใช่การเพียงเพียงแค่การเพิ่มจำนวนของประชากรให้มีจำนวนมากขึ้นเท่านั้นนะครับตามคำแนะนำของนักวิชาการหลายๆท่านก็บอกนะครับว่าในอนาคตเองคนเองก็อาจจะไม่ได้อยากมีลูกเสมอไปนะครับดังนั้นการเพิ่มจำนวนนั้นอาจจะต้องตามมาถึงเรื่องของคุณภาพของเด็กที่เกิดมาด้วยนะครับรวมถึงปัจจุบันนี้นะครับคุณบุษรินทร์เด็กหลายคนบอกว่าตัวเองไม่ได้ต้องการโตมาเพื่อที่จะมาดูแลผู้สูงอายุนะครับตัวเองอยากจะมีการใช้ชีวิตของตัวเองเอ๊ะไอ้เทรนด์ลักษณะนี้แล้วรัฐจะเข้าไปสนับสนุนอย่างไรแรงงานข้ามชาติหลายๆคนที่เข้ามาทำงานอยู่ในบ้านเราแล้วก็มีลูกเนี่ยเอ๊ะจะทำให้เด็กกลุ่มนี้
อ้าว ค่ะ อืม
มาเป็นแรงงานแทนได้หรือไม่นะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่เครือข่ายนักวิชาการบอกว่าย้ำเลยนะฮะว่าเด็กทุกคนในผืนแผ่นดินไทยจำเป็นต้องได้รับสิทธิเท่าเทียมกันนั่นเองครับ
ค่ะ